สวัสดีครับ วันนี้จะมาแก้ Printer Canon G สามศูนย์หนึ่งศูนย์ ขึ้น P ศูนย์ แปด นะครับ ครับ P ศูนย์ แล้วก็แปดนะครับ ตัวนี้ เราทำการปิดเครื่องครับ จากนั้นเราก็กดที่ปุ่มเครื่องมือนะครับ ค้างไว้ แล้วก็กดปุ่ม power นะครับ เปิดเครื่อง แล้วก็ปล่อยปุ่มเครื่องมือ กดปุ่ม stop ห้าครั้ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ปล่อยปุ่ม power ครับ รอจนไฟไฟสีเขียวเลิกกระพริบนะครับ นี่กดแช่ไฟสีเขียวแช่แล้วก็ทำการกดปุ่ม stop อีกห้าครั้งนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วกดปุ่ม power หนึ่งครั้งครับ เครื่องจะทำการปริ้นกระดาษมาหนึ่งแผ่นนะครับ ดี ศูนย์ ศูนย์ จุด ศูนย์ นะครับ จากนั้นทำการกดปุ่ม stop อีกสามครั้ง หนึ่ง สอง สาม แล้วก็ปุ่ม power ครับ เครื่องก็จะปริ้นใบรายงานออกมานะครับ ก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับ ตรงนี้ทำการกดปุ่มปิดเครื่องครับ จากนั้นกดปุ่มเปิดเครื่องนะครับ ตัวกระดาษจะดึงมานิดนึงนะครับ รอมันปริ้นออกมา มันก็จะกระดาษเปล่ามาหนึ่งครั้งนะครับ เรียบร้อยแล้วนี้ แล้วก็มาทำการเทสหัวนะครับ วิธีการเทสหัวกดปุ่มเครื่องมือหนึ่งครั้งนะครับ ตรงนี้เป็นเลขหนึ่งกดปุ่ม back หรือ color ก็ได้นะครับ ครับเมื่อเทสหัวมาแล้วก็ อันนี้ก็สมบูรณ์ดีนะครับ หลังจากที่เราแก้โปรแกรมเรียบร้อยแล้วนะครับเราต้องมาเปลี่ยนซับหมึกด้วย นะครับซับหมึกที่อยู่ด้านหลัง อันนี้เราปิดเครื่องไปก่อนนะครับ ซับหมึกจะเป็นประมาณนี้นะครับเราต้องเปลี่ยนทางด้านหลังในการ แก้โปรแกรมทุกครั้งไม่ไม่งั้นน้ำหมึกมันจะเลอะเทอะนะครับมันจะหกออกมาที่ใต้ตัวเครื่อง เดี๋ยวจะให้ดูนะครับด้านหลัง จะมีน็อตอยู่สองตัวนะครับตรงนี้ นี่ตัวหนึ่งตรงนี้มันถอดออกไปแล้วนะครับ นี่คือซับหมึกที่อยู่ข้างใต้นะครับ เราต้องเอา ของซับหมึกมาเปลี่ยนใหม่ ว่าตอนนี้มันดำสกปรกหมดแล้วนะครับ จะให้ดูชัดๆนะครับ ตรงนี้มันดำปีมาแล้วนะครับต้องเปลี่ยนถ้าไม่เปลี่ยนมันจะหกมาเลอะเทอะนะครับ ครับ ก็เป็นอันเสร็จนะครับวิธีการแก้ Canon จี สามศูนย์หนึ่งศูนย์ นะครับ ขึ้น P ศูนย์แปด นะครับก็ต้องทำสองอย่างถ้าคุณไม่เปลี่ยนข้างล่างนะครับไม่เปลี่ยนซับหมึกข้างล่างด้วย มันจะเลอะเทอะเท่านั้นเองนะครับถ้าใครไม่กังวลก็ปล่อยไว้อีกรอบหนึ่งก็ได้ หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับคลิปนี้